โอเคครับผมก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกๆท่านด้วยนะครับ วันนี้นะครับผมก็กลับมาพบกับผม DewCraftz เกมเมอร์กับเกม Minecraft หรือว่า Minecraft บนมือถือกันอีกเช่นเคยเลยนะครับอ่ะก็สำหรับในคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็จะพาคุณผู้ชมนะครับ มาดูแอดออนที่มีชื่อว่า Health and Damage Indicator นั่นเองนะครับ ก็สำหรับแอดออนอันนี้นะครับผมก็จะเป็นแอดออนนะครับผมที่จะทำให้เราเนี่ยสามารถดู เอช พี นะครับผมหรือว่าเลือดสิ่งมีชีวิตต่างๆในตัวเกม Minecraft ได้นั่นเองนะ แล้วก็เราสามารถที่จะดูการโจมตีนะ หรือว่าดู damage ที่เวลาเราโจมตีพวกสิ่งมีชีวิตเนี่ยว่ามันเอ่อโดน damage ไปเท่าไหร่อะไรยังไงนะครับผมได้ด้วยนะครับสำหรับแอดออนอันนี้นะอ่าซึ่งเดี๋ยวหน้าตาแอดออนเนี่ยเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวเราไปเริ่มดูกันเลยดีกว่านะครับเดี๋ยวลิงก์ดาวน์โหลดแอดออนนะครับผมผมก็จะทิ้งไว้ตรงใต้คลิปเหมือนเดิมนะก็ไปโหลดเล่นกันได้เลยนะครับอ่ะก่อนอื่นเลยนะครับ ก่อนที่จะเข้าไปดูตัวแอดออนกันนะครับ ก็สำหรับใครที่ลงแอดออนเสร็จนะครับผมก็ให้คุณผู้ชมเนี่ยนะครับผมมาดูตรงคำว่า setting นะครับผมก็สำหรับแอดออนอันนี้นะครับ มันก็จะมี สาม ตัวเลือกให้เราเลือกใช้นะครับผมในการดูเลือดนะครับผมนะ เริ่มจากแบบแรกนะครับผมก็จะเป็น health bar นะ ก็จะเป็นในส่วนของเป็นแถบบาร์เป็นเลือดนะครับผมนะ ส่วนอันที่สองนะครับก็จะเป็นเอ่อ heart value นะครับผมไม่แน่ใจว่าอ่านถูกหรือเปล่านะ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของเป็นรูปหัวใจนะครับ แล้วก็จะมีเป็นเลขเอ่อตัวเลือดของ monster บอกนะครับผมนะ ส่วนอันสุดท้ายนะครับก็จะเป็นทั้งเป็นรูปหัวใจแล้วก็เป็นตัวแถบบาร์นั่นเองนะครับผมนะ ซึ่งเดี๋ยวผมก็จะพาไปดูทั้ง สาม แบบเลยนะครับ ว่าเวลาอยู่ในเกมเนี่ยมันจะเป็นแบบไหนนะอ่ะเดี๋ยวเรามาเริ่มจากในส่วนของแบบแรกนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Health Bar นะครับ มาเดี๋ยวไปดูกันว่าจะเป็นยังไงนะครับ โอเคครับ ในส่วนของ Health Bar นะครับ นี่ก็จะเป็นอย่างนี้เลยนะครับ ก็จะเป็นหลอดเลือดอย่างนี้นะครับผมนะนี่นะแล้วก็ตัวผู้เล่นก็จะขึ้นด้วยนะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็ถ้าเกิดเราโจมตีสิ่งมีชีวิตนะครับ มันก็จะมีบอก damage ที่เราตีด้วยนะครับ นี่ก็สำหรับหมัดของตัวผู้เล่นเนี่ยมันจะขึ้นทีละหนึ่งนะครับ นี่ damage ก็จะอยู่ประมาณนี้นะครับ นี่คุณผู้ชมลองสังเกตหลอดเลือดดูเห็นไหมมันก็จะลดอย่างนี้เลยนะครับ มาเดี๋ยวผมก็จะมาเสกในส่วนของ Warden นะครับ ก็ Warden เนี่ยเลือดมันเยอะนะครับ เลือดมันห้าร้อยเลยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมจะลองตีดูนะครับ ผมก็เอาเป็นดาบในส่วนของ Netherite มาด้วยนะครับ นี่ damage ก็จะอยู่ที่เก้าเนาะ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ นี่คุณผู้ชมก็ลองสังเกตหลอดเลือดดูนะ เห็นไหมเนี่ย มันอยู่ใต้ต้นไม้นะครับผมนะ เดี๋ยวนะ มันไอ้นี่บังนะครับใบไม้ นี่ตอนนี้ผมก็ตีเลือดลดมาครึ่งหนึ่งแล้วนะครับ นี่เห็นไหมพอเวลาเลือดใกล้จะหมดนะครับผม มันก็จะเป็นแถบสีเหลืองก่อนนะครับ พอแบบมันจะหมดจริงๆเนี่ย มันก็จะเป็นสีแดงนะครับ นี่ ประมาณนี้เลยนะครับ นี่นะ โคตรเจ๋งนะครับ ปืบตายนะครับ อ่ะ ก็ จะประมาณนี้นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของ Health Bar นะ หรือว่าเป็นแถบบาร์นั่นเองนะครับ เดี๋ยวเราไปดูอันที่สองกันต่อเลยดีกว่านะครับ ว่าจะเป็นยังไงเนาะ ก็สำหรับอันที่สองนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Heart Value นะ ก็จะเป็นหลอดหัวใจแล้วก็จะเป็นบอกตัวเลขนะครับผมนะว่าสิ่งมีชีวิตนั้นมันมีเลือดเท่าไหร่นะครับอ่าซึ่งเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับอ่าอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวหัวใจนะครับนี่แล้วมันก็จะมีตัวเลขบอกด้วยนะครับ ว่า monster ที่เราเจอเนี่ยมีเลือดเท่าไหร่นะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็เหมือนเดิมนะครับ ตัวผู้เล่นก็จะบอกนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะ แต่ว่ามันก็จะมีข้อเสียนะครับ ก็คือมันไม่สามารถบอกเอ่อเลือด monster ที่เกินหนึ่งร้อยได้นะ ถ้าเป็นในส่วนของตัว Ravager เนี่ยเลือดมันร้อยหนึ่งใช่ไหมมันยังพอบอกได้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมเสกให้ดู เนี่ยเห็นไหมก็คือมันสามารถบอกเลือดร้อยหนึ่งได้นะครับ แต่ถ้าเป็นในส่วนของ Warden เนี่ย Warden คือเลือดมันห้าร้อยใช่ไหมคือมันไม่สามารถบอกเกินได้นะครับผมนะ เนี่ยมันก็จะตันอยู่ที่แค่เก้าสิบหกนะครับ เวลาเราตีมันนะครับผมเนี่ยคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ เดี๋ยวพอเลือดมันลดเหลือหนึ่งนะ มันก็จะกลับไปเห็นไหมมันก็จะกลับมาร้อยหนึ่งอย่างเงี้ยนะครับผมนะ เนี่ยอันนี้คือข้อเสียนะครับผม มันไม่สามารถบอกแบบเลือดเต็มจำนวนได้นั่นเองนะครับ เนี่ยผมต้องตีประมาณห้ารอบปะ น่าจะอีกรอบหนึ่งปะ เนี่ยเห็นไหมก็คือมันจะไม่บอกเลือดเต็มนะครับ อันนี้จะเป็นข้อเสียเลย แต่ถ้าเกิดสิ่งมีชีวิตที่มันมีเลือดต่ำกว่าร้อยหนึ่งเนี่ย มันก็สามารถแบบว่าเออบอกได้ตามปกติเลยนะครับ นี่อะไรประมาณนี้เลยเนาะ นี่ แล้วก็สามารถที่จะแสดงการโจมตีได้เหมือนเดิมนะครับ นี่ว่าเราตี damage เข้าไปเท่าไหร่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลือกที่สองนะครับ ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ ตัวเลือกสุดท้ายนะครับ ก็จะเป็นในส่วนของ Heart Health Bar นะ ก็คือจะเอาทั้งหลอดหัวใจนะที่เป็นรูปหัวใจอ่ะแล้วก็บอกตัวเลขนะครับผม แล้วก็เอาแถบบาร์เนี่ยมารวมกันนั่นเองนะ ซึ่งส่วนตัวเนี่ยผมจะไม่ค่อยชอบอันนี้นะ เพราะว่ามันจะค่อนข้างรกนิดหนึ่งนะอ่ะเดี๋ยวมันจะเป็นยังไงเดี๋ยวเราเข้าไปดูในเกมกันนะครับอ่ะอันนี้ก็จะเป็นในส่วนของตัวเลือกที่สามนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้เลยนะครับ อย่างที่ผมบอกเลยนะ ก็คือมันจะเอาตัวบาร์เนี่ยกับตัวเอ่อหัวใจแล้วก็บอกไอตัวเอ่อเลือดของสิ่งมีชีวิตเนี่ยมารวมกันอย่างนี้เลยนะ ซึ่งผมก็จะไม่ค่อยชอบเท่าไหร่นะ เพราะมันค่อนข้างดูรกนะครับผมนะ แต่อันนี้ก็แล้วแต่บางคนเนาะ บางคนอาจจะชอบก็ได้ แต่ว่าผมไม่ชอบนะ อ่ะ แต่ว่าอันนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันสามารถบอกเลือดเต็มได้หรือเปล่านะ เดี๋ยวลองเสกเอ่อ Warden ดูนะ เอ่อปึ๊บ อ่าบอกได้นะครับ นี่ อ่า ประมาณนี้เลยนะครับ อ่าก็จะมีในส่วนของตัวเลือกที่สองเนาะที่ไม่สามารถบอกเลือดเต็มได้นะครับผมนะ ส่วนอันอื่นเนี่ยก็สามารถบอกเลือดเต็มได้ปกติเลยนะครับ นี่ก็จะประมาณนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวผมลองตีมันดูนะครับ ผมให้เลือดมันเหลือน้อยๆเนาะ เนี่ยเห็นไหมพอเลือดใกล้จะหมดนะครับ มันก็จะเป็นหลอดสีเหลืองอย่างนี้เลยนะครับ อ่ะก็ตีไปเรื่อยๆนะครับ อันนี้ผมก็ไม่แน่ใจนะว่าทำไมตัวเลือกที่สองเนี่ยมันถึงไม่สามารถที่จะบอกเลือดเต็มได้ เออ อันนี้ผมก็ไม่ชัวร์เหมือนกันว่าทำไมนะ เออ แต่ว่าตัวเลือกอื่นเนี่ยคือมันสามารถบอกเลือดเต็มได้ปกติเลยนะ แต่ว่านะครับมันยังไม่หมดเท่านี้นะครับสำหรับคุณผู้ชมที่จะเอาตัวแอดออนอันนี้เนี่ยไปเล่นกับเอ่อแอดออนอันอื่นนะครับผมผมมีอีกอันหนึ่งที่แนะนำนะครับ มันจะเป็น ตัวเวอร์ชันที่เขาทำแยกมาเลยนะครับ ก็คือเอาไปเล่นรวมกับ แอดออน อันอื่นได้ ถ้าเกิดคุณผู้ชมเอาอันที่ผมรีวิวให้ดูตอนนี้เนี่ยไปเล่นนะครับ บางทีมันอาจจะไม่ support กับตัว แอดออน อื่นนะ แบบบางทีมันอาจจะไม่แสดงเลือดกับพวกเอ่อ แอดออน อันอื่นอะไรอย่างนี้นะครับผมนะอ่ะคุณผู้ชมลองสังเกตดูนะ ตอนนี้ผมใช้เป็นตัวเอ่อ Health and Damage Indicator Add-on V สี่จุดศูนย์ นะครับ คราวนี้เนี่ยมันจะมีอีกตัวหนึ่งนะครับ ก็จะเป็นตัวนี้นะครับ นี่ Health and Damage Indicator Script นะครับ อันนี้จะเป็นตัวที่เราสามารถที่จะนำไปเล่นรวมกับ แอดออน อันอื่นได้นั่นเองนะ แล้วมันก็จะแสดงพวกเลือดด้วยนะครับ แล้วก็นะครับผมมันสามารถที่จะแสดงเลือดเต็มได้ด้วยนะครับผมนะอ่าเดี๋ยวผมจะทำการเอ่อ activate หรือว่าลงตัวเวอร์ชันนี้นะครับผมนะอ่ะผมก็จะทำการ add เข้าไปนะครับ แล้วผมก็จะเอาตัวอันเก่าที่ผมรีวิวไปเมื่อกี้ออกนะ อันนี้นะครับผม แต่ว่าข้อเสียเลยนะครับผมสำหรับเจ้าตัวนี้นะ ก็คือมันจะไม่มีตัวเลือกอื่นให้เราเลือกนะ ก็คือมันจะเป็นแค่เอ่อหลอดหัวใจนะที่เป็นรูปหัวใจอ่ะแล้วก็บอกตัวเลขนะครับผมนะ แต่ว่าข้อดีคือมันบอกเลือดเต็มจำนวนเลย นั่นเองนะอ่ะตอนนี้ผมก็ทำการ active นะ แล้วก็ต้องมา active behavior ด้วยนะครับอ่ะตอนนี้มันก็เชื่อมให้แล้วนะครับ นี่มัน active ให้เองทั้งสองอันเลยนะ ถ้าเป็นอันเก่าที่ผมเอ่อเล่นเมื่อกี้นะครับ มันจะเป็นแค่ในส่วนของตัว Resource Pack เฉยๆนะ อันนี้จะไม่มีในส่วนของ behavior นะครับผมนะ แล้วก็อย่าลืมมาเปิด experiment ด้วยนะครับสำหรับใครที่จะเอาไอตัวอันที่สองเนี่ยไปเล่นนะครับผมนะอ่ะเดี๋ยวผมก็จะทำการสร้างเลยนะครับ โอเค คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูความแตกต่างของตัวนี้กันนะครับผมว่ามันจะเป็นยังไงนะ นี่มันก็จะบอกอย่างนี้เลยนะครับผมนี่ก็จะเป็นร้อยทับร้อยนะ ก็คือถ้าเป็นอันเมื่อกี้เนี่ยมันก็คือบอกเป็นเลขตายตัวไปเลยใช่ไหม แต่ว่าอันนี้เนี่ยมันก็จะบอกเป็นเลขข้างหลังด้วยนะครับ นี่แบบสามสิบทับสามสิบอะไรอย่างนี้นะครับ นี่ประมาณนี้เลยนะครับ แล้วก็อย่างที่บอกนะครับผมว่ามันแสดงเลือดเต็มด้วยนะ นี่เห็นไหมก็จะประมาณนี้เลยนะครับผมนี่นะก็สำหรับใครที่แบบว่าอยากจะได้เป็นหลอดหัวใจอย่างนี้นะครับผมแล้วก็ให้มันแสดงเอ่อเลือดเต็มเนี่ยก็โหลดอันที่สองไปนะครับผมนะ แต่ว่าข้อเสียนะครับ ก็อย่างที่บอกไปเลยนะว่ามันจะไม่มีตัวเลือกอื่นให้เราเลือกนะครับผมนะก็คือมันจะเป็นเอ่อหลอดใจอย่างนี้เลยนะครับผมนะเนี่ยหลอดใจแล้วก็บอกตัวเลขอย่างนี้เลยนั่นเองนะครับอ่ายังไงเดี๋ยวคลิปวิดีโอนี้นะครับผมผมก็คงไว้เพียงเท่านี้ก่อนแล้วกันนะ ก็ถ้าเกิดผิดพลาดประการใดหรือว่าผมตกหล่นอะไรไปนะครับ ผมก็ต้องกราบขออภัยกราบขอโทษคุณผู้ชมมาณจุดๆนี้ด้วยนะครับผมยังไงก็ขอบคุณทุกคนมากครับผมที่แวะกันเข้ามารับชมรับฟังนะ ก็เดี๋ยวไว้เจอกันใหม่คลิปวิดีโอหน้านะครับ ก็สำหรับวันนี้สวัสดีครับ แล้วเจอกันนะครับผมบ๊ายบาย